ดอกกะหล่ำขาวกับหมูสับนะครับ มีเมนูวันนี้ ต่อไปเมนูทอดผัดกะหล่ำนะครับผม ต่อไปเจียวหมูสับเสร็จแล้วเราใส่กระเทียมนะครับ นี่ครับ หมูสับดูน้ำมันเลยครับ มันชอบออก ต่อไปใส่ดอกกะหล่ำครับ ต่อไปใส่ชูรสแล้วแต่เราชอบ รสดีก็เหมือนกันครับ เพราะว่าผมไม่อยากตวงครับ ผมกลัวคนมันกินรสชาติไม่เหมือนกันครับ ต่อไปน้ำมันหอยครับ ปิดฝาไว้ก่อนครับ
ก็เสร็จแล้วนะครับ ผัดกะหล่ำใส่หมูสับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดอกกะหล่ำขาวกับหมูสับนะครับ มีเมนูวันนี้